วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องยางอินเดียกันนะคะ อันนี้เราสั่งมาจากในเพจนะคะ จำนวนสามต้นเรามาดูว่า จะมีหน้าตาเป็นยังไงกันนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นหน้าตาของยางอินเดียดำนะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ อ๋อ อันนี้แล้วก็ห่อ ห่อถุงมาด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนรากของเขานะคะ อาจจะเป็นการฉีดน้ำมาเพื่อให้รากมันไม่ตายนะคะ ชุ่มชื้นนะคะ นี่นะคะ สวยเลยทีเดียว ค่ะ ดินปลูกเราก็จะเป็น ดินแกลบดำนะคะ แล้วก็รองพื้นด้วย มะพร้าวสับนะคะ เมื่อกี้เราก็ทำการโรยด้วยปุ๋ยออสโมโคสนะคะ เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ เราได้ปลูกไปสองต้นแล้วนะคะ ต้นนี้เราจะมาปลูกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ อันนี้ก็แกะออกมาจากหนังสือพิมพ์แล้วนะคะ ก็ นำไปวางลงเลยค่ะ ขุดหลุมเล็กๆให้เขาอยู่นะคะ เราก็จะนำดินนะคะ กลบบริเวณขอบข้างนะคะ เพื่อที่จะ เอามากบรากเขานะคะ ค่ะ ก็เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ นำตัวมะพร้าวสับนะคะ มาโรยหน้า เดี๋ยวเราจะพามาชมใกล้ๆกันก่อนนะคะ นี่ โอ้ ใบสวยมากเลยค่ะ นี่ ยอดใหม่กำลังจะแตกออกมาแล้วนะคะ เนี่ย ดู โอ้โห สวยงามมาก อันนี้เราสั่งมาก็สามวันนะคะ ถึงได้ถึงนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นต้นที่เราได้ทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามชมคลิปถัดไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ